คำศัพท์ YCT คำที่ 301 ถึง 600 อา อา อาอี คุณน้า 矮 เตี้ย 安静 เงียบ 安全 ปลอดภัย 搬 ย้าย 办法 วิธี 报纸 หนังสือพิมพ์ 北方 ทิศเหนือ 被 โดน 比赛 การแข่งขัน 必须 จำเป็นต้อง 毕业 สำเร็จการศึกษา 变化 การเปลี่ยนแปลง 表演 การแสดง 别人 คนอื่น 冰激凌 ไอศกรีม 冰箱 ตู้เย็น 饼干 ขนมปังกรอบ 不但而且 ไม่เพียงแต่ อีกทั้งยัง 猜 ทาย 参观 เยี่ยมชม 参加 เข้าร่วม 草地 สนาม 层 ชั้น 长城 กำแพงเมืองจีน 尝 ชิม 超市 ซุปเปอร์มาร์เก็ต 成绩 คะแนน 虫子 แมลง 出发 ออกเดินทาง 初中 มัธยมต้น 除了 นอกจาก 窗户 หน้าต่าง 床 เตียง 春季 ฤดูใบไม้ผลิ 词典 พจนานุกรม 聪明 ฉลาด 从 จาก 错 ผิด 打扰 รบกวน 打扫 ทำความสะอาด 打算 วางแผน 打针 ฉีดยา 大概 ประมาณ 大海 ทะเล 大家 ทุกคน 大象 ช้าง 带 นำ 带 ใส่ 担心 กังวล 到处 ทุกที่ 地 ที่ดิน 等 รอคอย 地铁 รถไฟฟ้าใต้ดิน 地图 แผนที่ 地址 ที่อยู่ 电灯 หลอดไฟ 电梯 ลิฟต์ 电子邮件 อีเมล 东 ทิศตะวันออก 冬ฤดูหนาว 肚子ท้อง短สั้น锻炼การออกกำลังกาย对สำหรับต่อ多么มาก儿子ลูกชาย发烧เป็นไข้方便สะดวก放วาง放假ปิดเทอม非常มาก服务员พนักงาน附近ใกล้ๆ复习ทบทวน干净สะอาด敢กล้า感兴趣สนใจ刚才เมื่อกี้告诉บอก更ขึ้น功夫กังฟู公斤กิโล公里กิโลเมตร公园สวนสาธารณะ工作งาน够พอกว่าแขวน关于เกี่ยวกับ贵แพง国家ประเทศฮ่าเสียงหัวเราะ还是หรือ孩子เด็ก害怕กลัว寒假ฤดูหนาว好像ดูเหมือนว่า号码หมายเลข合适เหมาะสมพอดี盒子กล่อง蝴蝶ผีเสื้อ护士พยาบาล互相ซึ่งกันและกัน花ดอกไม้หายยังคง换เปลี่ยน火车รถไฟ或者หรือ极ที่สุด记得จำได้既又ทั้งจุดๆทั้งจุดๆ加เพิ่ม坚持ยืนหยัด减ลด健康แข็งแรง见面พบหน้า将来อนาคต讲พูด教สอน接รับ节目รายการ节日เทศกาล借ยืม介绍แนะนำ紧张ตื่นเต้น经常บ่อยๆ警察ตำรวจ旧เก่า句子ประโยค决定ตัดสินใจ开会ประชุม开始เริ่มต้น考试สอบ烤鸭เป็ดย่าง渴กระหายน้ำ可能อาจจะ课15นาที空调แอร์筷子ตะเกียบ ล่าเผ็ด来得及ทัน老แก่หลีจากหลีไข่ออกจากหลีสาลี่หลีเม่ามารยาทลี่ให้เก่งเยี่ยมเหลี่ยสองคนเหลียนซี่ติดต่อเหลียนหน้าเลี่ยนฉีฝึกหัดเหลียงควายเย็นเลี่ยงคันเหลียวเที่ยวคุยกันหลินจี้เพื่อนบ้านลิ่งว่ายนอกจากหลิวฮั่นเหงื่อออกโหลตึกชั้น旅游วะ旅游ท่องเที่ยวหมาหู่ไม่ตั้งใจหมาช่างทันทีเหมินโขทางเข้าประตูหมีลู่หลงทางหมิงบายเข้าใจหนานใต้หนานกัวเสียใจเนียนชิงวัยรุ่นหนูลี่ขยัน女儿ลูกสาวหนวนหัวอบอุ่นผาชันปีนเขาผายตุ้ยเข้าแถวผายฉิววอลเลย์บอลผานจื่อจาน便宜ถูก乒乓球ปิงปอง破เสีย葡萄องุ่น奇怪แปลก骑马ขี่ม้า其他อื่นๆ起来ขึ้นมาเฉียวสะพานเฉียวเคอรี่ช็อกโกแลตชิงฉูชัดเจนฉิงชัดเจนเชียวฤดูใบไม้ร่วง然后หลังจากนั้น认真ตั้งใจ容易ง่าย如果那么ถ้าจุดๆๆแล้ว散步เดินเล่น沙发โซฟา上班ทำงาน上海เซี่ยงไฮ้生活ดำรงชีวิต生气โกรธ声音เสียง 手表นาฬิกา受不了ทนไม่ไหว售货员พนักงานขาย叔叔ลุง熟悉คุ้นเคย暑假วันหยุดฤดูร้อน刷牙แปรงฟัน双คู่虽然แม้ว่า孙子หลานชาย弹钢琴ดีดเปียโน汤ซุปถังลูกอมน้ำตาลถังนอนเล่นเถาลูกท้อลูกพีชเถาลุ่นปรึกษาหารือเถาเยี่ยนเกลียดเทอเปียโดยเฉพาะเป็นพิเศษ体育馆สนามกีฬาเถียนหวานเถียวตัว听说ได้ยินว่า停หยุด同意เห็นด้วย突然ทันใดนั้น图书馆ห้องสมุด兔子กระต่าย腿ขา脱ถอด玩具ของเล่นว่านหมื่น网球เทนนิส忘记ลืม危险อันตราย为了เพื่อ无论ไม่ว่า西ตะวันตก西红柿มะเขือเทศ希望ความหวังหวัง习惯เคยชิน洗手间ห้องน้ำ夏ฤดูร้อน先ก่อน响ดัง向ไปยัง小心ระวัง校园บริเวณสถานศึกษา新闻ข่าว心情จิตใจ信封ซองจดหมาย星星ดวงดาว行ได้醒ตื่น幸福ความสุข选择เลือก眼睛ดวงตา羊肉เนื้อแกะ钥匙กุญแจเย่หน้า一定แน่นอน一共ทั้งหมด一会儿สักครู่一下สักเดี๋ยว一样เหมือนกัน已经แล้ว以前แต่ก่อน以为หลงคิดว่า一边一边。
ไปจุดๆไป 一点儿นิดหน่อย一直ตลอด饮料เครื่องดื่ม应该ควร勇敢กล้าหาญ用ใช้游戏เกม有名มีชื่อเสียง圆หยวน圆กลม越来越นับวันยิ่ง云ก้อนเมฆ杂志นิตยสาร站ยืน张แผ่น照顾ดูแล照片รูปถ่าย照相รูปถ่าย รูปถ่ายถ่ายรูป着กำลัง正在กำลัง知识รู้知识ความรู้只要เพียงแค่中间ตรงกลาง种ชนิด重要สำคัญจำเป็น周末วันหยุดสุดสัปดาห์住อาศัย祝福อวยพร注意ระวังสังเกต准备เตรียมตัว准时ตรงเวลา最近เร็วๆนี้作业การบ้าน。